หากใครกำลังสนใจเติมเกมราคาที่ถูกกว่า ผมขอแนะนำ easycard คุณสามารถเติมผ่าน Facebook ที่มีผู้ติดตามได้ถึง 28,000 คน หรือ Website ได้ 2 ช่องทาง เติมง่ายสะดวกรวดเร็วในราคาที่ถูกกว่าถึง 35% หากใครสนใจเติมเกมสามารถ inbox มาที่ลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน QR Code ตรงมุมขวาบนของคลิป สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พบกับผมชายพีนะครับเอาละทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Tower of Adventure นะทุกคน ก็สำหรับ มาต่อกันที่ด่าน 6-15 นะทุกคนก็จะเป็นด่านบอสสุดท้ายแล้วสำหรับ ด่าน 6 ก็เมืองหลักๆอาจจะไม่ได้อัดคลิปลงนะรู้สึกมันก็ไม่ได้เล่นยากอะไรแต่สำหรับ ด่าน 7 ผมคิดว่าต้องยากแน่นอนเพราะผมลองเล่นไปแล้วแต่นี่กลับมาเคลียร์ด่านบอสเพราะรอบที่แล้วเล่นไม่ผ่านนะทุกคนรู้สึกได้แค่2ดาว เพราะเวลาไม่ได้อะไรต้องเก็บเงินมาอัพของใหม่ส่วนเจ้าบอสตัวเนี้ยคือมันจะมีกล้วยให้เราทำลายอยู่เรื่อยๆนะทุกคนพยายามอย่าให้บอสกินกล้วยนะทุกคนเมื่อไหร่ที่บอสกินกล้วยเนี่ย ตัวบอสนี่จะเพิ่มเลือดอยู่เรื่อยๆนะทุกคนอันเนี้ยคือไม่ดีพยายามทำลายกล้วยให้หมด ส่วนเรื่องสำหรับบอสตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรก็ยิงปกติฆ่าได้ปกติ แต่พยายามทำลายตัวกล้วยให้ได้มากที่สุดนะทุกคน ถือว่าบอสตัวนี้ไม่ได้โหดมากถือว่าคือกากเลยแหละถ้าทำลายก็เหมือนก้อนเนื้อตัวหนึ่ง สำหรับเจ้าบอสตัวนี้นะ อุ้ยไม่ทันว่ะทุกคนโอ้โหวงกว้างเกิน โอ้ยมันกินกล้วยไป2ลูกแล้วเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่แข่งกับเวลาผมแนะนำนะตัว support นะเนี่ยตัว heal คือพยายามเอาออกไปเลยทุกคนรู้สึกไม่ดีแหละเวลา แข่งกับเวลาเมื่อไหร่มีตัว heal นะ ทำให้เวลาแบบเสียมาก แต่ตอนนี้ก็ เหลือเวลาอยู่ ครึ่งนาทีทันไหมเนี่ย ไอ้รอบที่แล้วที่ได้2ดาวเพราะน่าจะเอาตัวฮิวมาลงเนี่ยแหละเสียเวลาเลย โอ้เหลืออีก4วิทุกคนเกือบไม่ทัน เดี๋ยวมาต่อกันที่ด่าน7ทุกคน ด่าน7ตอนนี้ ก็เล่นไปหลายด่านนะแต่ไม่3ดาวรู้สึกจะติดตรงที่ตายนี่แหละเพราะ เมื่อไหร่ที่มี quest ตายก็สมควรที่จะเอาตัวฮิวมาช่วยนะทุกคน ตัวนี้ไม่น่าจะมีอะไรพยายามให้ยิงเสาไฟขึ้น ขี้เกียจยิงนะรู้สึก มอนด่าน7ถือว่าอึดอยู่นะ ตัวไหนข้ามได้ก็ข้ามไปเลยไม่จะได้ไม่เสียเวลาทุกคน แล้วก็สำหรับชุดคอมโบนะทุกคนอันเนี้ยคืออยากจะบอกว่า ถ้ามีตัวเจ้าตัวคุกกี้ตัวกล้วยเนี่ยจะบอกเลยว่าถือว่าแบบ ทำ combo ได้ดีเพราะตัวกล้วยเนี่ย skill ของมันแทบจะรวบเลยถือว่าดีมากเลยนะทุกคน รวบศัตรูมาอยู่แบบจุดเดียวกัน สำหรับด่านนี้ถ้าใครหาเยลลี่ไม่เจอผมพยายามเดินตามเส้นทางที่แบบมีเยลลี่อยู่นะทุกคน ก็เก็บเยลลี่ชิ้นที่3ได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเยลลี่ อีก4ชิ้นจะเก็บยังไงกันต่อเพราะบางคนรู้สึกน่าจะมีปัญหากับการหาเยลลี่บางคนหาเยลลี่ไม่เจอนะทุกคน ชิ้นที่4เรียบร้อย ต่อไปเดี๋ยวชิ้นที่5เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่กันตรงไหน เนี่ยทุกคนคุกกี้3ตัวใช้คอมโบโคตรดี มีตัวกล้วยแบบดูดคีปมาหยุดกองกลางเนี่ยถือว่าดีมากเลย ชิ้นที่5มาแล้วเหลือชิ้นสุดท้าย ที่สุดท้ายก็จะอยู่ช่วงที่มันเปิดเหรียญนะทุกคน อันนี้ผมน่าจะขี้เกียจวนไปเก็บแล้ว ต่อไปก็ด่าน 7-2 7-2 ไม่ผ่านเพราะทำเวลาไม่พอนะทุกคน ถ้าอันไหนที่แข่งกับเวลาก็แนะนำก็จะเป็นคุกกี้สาย skill ทั้งนั้นเลย เพื่อรีบเคลียร์ creep นะทุกคน เมื่อไหร่ที่เอา support มาลงบอกเลยว่าเสียเวลาสุดๆ ส่วนใหญ่ด่านที่เก็บเยลลี่2ชิ้นเนี่ยจะแข่งกับเวลา แต่เมื่อไหร่ที่เก็บเยลลี่6-7ชิ้นเนี่ยคือ ไม่ได้แข่งกับเวลานะ ถ้าเป็นผมรู้สึกชอบ แข่งกับเวลามากกว่า เพราะมันจบไว เมื่อไหร่ที่เยลลี่เยอะเยอะเกิน โอ้โห เสียเวลาหาทุกคน บางทีหาไม่เจอด้วย ต้องมาเล่นหาใหม่ ผมจะลองพยายามทำคลิปเรื่อยๆทุกด่านนะ สำหรับเจ้า ด่าน7ขึ้นไปเนี่ย พยายามจะทำคลิปให้ครบนะทุกคน ก็จบไปแล้วสำหรับด่าน 7-2 นะทุกคน -3 รู้สึกเล่นผ่าน -3 ไม่น่ามีอะไรทุกคน เดี๋ยวข้ามไป 7-4 7-4 ก็ห้ามตาย แต่เยลลี่ด่านนี้รู้สึกเก็บ 5 ชิ้นนะทุกคน แล้วก็มีกล่องสมบัติอีกอันหนึ่ง ระวังตกนะทุกคน มันจะมีตัวกำแพงเนี่ย พยายามอย่า ช่วงนี้ อุ๊ย เรียบร้อยเลย พูดไปทันขาดคำ วิ่งอย่างเดียวไม่พอต้องใช้พุ่งด้วย เดี๋ยวนะมันมีตรงนี้เดี๋ยวนะทำยังไงต่อ อุ้ยลงไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ทางลงอ๋อมันอยู่ตรงนี้ ปะโถก็โดดลงไปตั้งนาน <laughs> อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่ะเรียบร้อยชิ้นที่3อ่ะไม่ใช่ทางลงอีก นึกว่ามีทางต่อ คอมโบชุดเดียว3ตัวรวด เคลียร์ไวเคลียร์ไวทุกคน แต่อันนี้ไม่ต้องรีบแข่งกับเวลาเอ๊ะเมื่อกี้มันเหมือนตัวดึงนะ อ่ะต้องให้มันดึงอ่ะ เพราะไม่รู้จะไปทางนู้นยังไงนะทุกคน ตัวนี้ต้องให้มันดึงจริงๆ อ่ะเหลือเยลลี่ชิ้นสุดท้ายสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย ถ้าเมื่อไหร่เก็บเยลลี่ไม่ครบเนี่ยมันจะข้ามเลยนะสมมุติเก็บชิ้นที่1ถ้าเราเก็บอีกชิ้นชิ้นที่2เป็นสีขาวดำแล้วชิ้นที่3เป็นเก็บเยลลี่เนี่ยก็คือชิ้นที่2เราลืมเก็บต้องเริ่มใหม่นะทุกคนกลับไปหาจุดว่ามันอยู่ตรงไหนก่อนจะเจอชิ้นที่3แต่ถ้าใครหาไม่เจอผมก็พยายามทำเล่นด่านให้ครบทุกคลิปนะทุกคน อันนี้ต้องเคลียร์กล่องเพื่อให้ตัวนี้ยิงไฟเข้ามา ตรงนี้มีเสาอีกแท่นหนึ่ง แล้วก็มีฝั่งบนนะทุกคน น่าจะครบนะเยลลี่ด่านนี้ ไม่น่าพลาดละพลาดเปล่าไม่พลาดหรอก โอเคครบทุกคนสำหรับด่าน 7-4 เก็บเยลลี่ครบ ก็เดี๋ยว 7-5 ไว้คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคน 7-4 ตอนนี้ก็น่าจะใช้เวลาเยอะสำหรับการเล่นอยู่3ด่านเนี่ยคือใช้เวลาเยอะมาก บางทีก็อยากอาจจะอัดให้จบเลยนะแต่บางทีมันใช้เวลา หลายนาทีเกินผมพยายาม save cost ไม่ให้เกิน10นาทีแต่รู้สึกคลิปนี้น่าจะเกินแล้วแหละทุกคนนี่ก็ปาไป12นาทีละ เดี๋ยว 7-5 ไว้คลิปหน้านะทุกคนก็ตอนนี้ผมก็กำลังทำเพจ Facebook ก็อย่าลืมมาช่วยกันกดติดตามนะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณเจอก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ